ใครที่หา Toyota Yaris นะครับรถ Eco Car ขนาดเล็กใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่าใครที่อยากมองหารถคันแรกขับขี่ในเมืองสักคันหนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนสำหรับ Toyota Yaris 1.2 Sport นะครับคันนี้รถปี 2022 นะครับสีเทาดำเลขไมล์เพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาเต็มนะครับอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ไปปลายเท่านั้นนะครับผมใครหาอยู่บอกให้เลยนะครับว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะครับ1ปีเต็มนะครับตรวจเช็คมากกว่า 247 จุดนึกว่าคันนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนติดตามต่อให้จบเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟีมเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟีมเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถอีโคคาร์นะครับ ขนาดเล็กนะครับขออภัยด้วยนะ รถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของพี่ๆนะครับผม ไว้ใช้ขับขี่ภายในเมืองหรือว่าเดินทางต่างจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกับเจ้า Toyota Yaris นะครับผม 1.2 Sport คันนี้ปี 2022 นะครับผมบอกได้เลยสีเทาดำใหม่มากนะแล้วเลขไมล์ของเขานะครับผมอยู่ที่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยสุดๆนะครับผม รถปี 22 ไมล์ 30,000 นะเลขไมล์ถือว่าปกติเลยนะครับขับขี่การไปเที่ยวในเมืองหรือว่าเดินทางไกลบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็สมเหตุสมผลนะครับต่อรถคันนี้แล้วนะครับมาคุยกันถึงเรื่องเรทราคานะครับผมคันนี้มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยออกห้างเนี่ยน่าจะ 600,000 กว่าๆน่าจะมีให้เห็นนะครับผมแต่ว่านะครับ คันนี้พอเป็นมือสองแล้วเนี่ยเหลือเพียงแค่ 400,000 นะครับ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับผมหายไปแล้วหลายแสนเลยนะครับใครหาอยู่ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับผม ฟรีดาวน์ได้คันนี้นะครับผมผ่อนที่นะครับ 7,000 ไปปลายเท่านั้นนะครับผมคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับใครที่หารถไว้ใช้เป็นรถคันแรกนะครับพี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้ชายก็ได้นะครับที่หารถใช้คันแรกคันนี้ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างออปชั่นได้อะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะ ด้านในเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับได้เป็นหลอดไฟแบบ full นี่ครับ LED แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับส่องสว่างในตอนกลางวันเนี่ย สว่างชัดเจนแจ่มแจ้งแบบนี้เลยนะครับผมโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับ พี่ๆดูได้นะครับ โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับแล้วไม่มีเหลืองด้วยนะครับผมกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วไม่มีทำสีผมต้องบอกไว้เลยนะว่านี่คือรถสภาพแรกเข้าของทางเพชรยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดขัดสีสปาด้วยนะครับ รถสภาพแรกเข้านะเรียกได้ว่าใหม่มากนะครับไฟตัดหมอกนะครับไฟทุกอย่างนะครับไม่มีเหลืองแล้วก็ไม่มีแตกร้าวแต่อย่างใดกันชนไม่มีรอยถลอกเลยนะครับทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้หรือว่าพี่ๆนะครับออกรถไปนะครับอยู่จังหวัดไหนพี่ๆก็สามารถไปเปลี่ยนเป็น ทะเบียนจังหวัดนั้นได้เลยนะครับผมนี่นะไฟนะโอ้โหสว่างชัดเจนนะครับ นี่ไฟ daytime running light นะครับผมแบบ LED Full LED นะครับด้านข้างเนี่ยซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยพี่ๆดูสีเดียวกันนะ ไม่ใช่คนละสีกันนะสีต้องสีเดียวกันนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยคมสวยเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ยไม่มีเรื่องของร่องรอยการบุบลานลักยิ้มใดๆนะครับฝากระโปรงเดิมแท้เดิมโรงงานนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอ นิดนึงนะครับผมขอ มาดับรถสักนิดหนึ่งสักครู่หนึ่งพอดีผมเปิดไฟไว้นี่ครับผม อ่ะมาต่อกันเลยเนี่ยครับ ฝาโปร่งนะครับผมเดิมแท้แน่นอนนะครับเดิมโรงงานจาก Toyota เขาเลย เสียงใสๆนะครับไม่มีการโป๊หนาร่องรอยของฝากระโปรงเนี่ยคมสวยมากนะ เรียกได้ว่าเดิมแท้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ร่องรอยนะครับรอยต่อตัวรถกันชนกับแก้มด้านหน้านะค่อนข้างที่จะแนบสนิทกันเลยนะครับรอยต่อของรถเนี่ยที่ดูตามที่นิ้วผมชี้เลยนะ รอยต่อรถแนบสนิทกันแบบนี้ซุ้มล้อโป่งล้อนะครับคิ้วสันเหลี่ยมต้องคมแบบนี้ไม่มีรอยบุกรอยลักยิ้มนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยเรียบเนียนเลยนะ เรียบเนียนมากนะครับผมไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับแวะมาดูนะครับกลับมาดูในส่วนของซุ้มล้อนะครับล้อนะครับได้เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผมปัดหน้าเงินนะครับแม็กอลลอยขอบ15นะครับยางเป็นยางเดิมเลยยางดันลอปเนี่ยครับปี 2022 ด้านหน้าเนี่ยได้เป็นชุดเบรก ABS นะครับผมแล้วก็กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA เนี่ยมีให้นะครับ งั้นเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆไว้ใจได้เลยนะครับเรื่องระบบเบรกของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ต้องเสียไปนะครับเสียเพียงแค่ 400,000 บาทนะครับได้เบรก ABS อะไรอย่างนี้ไปครบคันแล้วนะครับอุปกรณ์กล้องจอนะครับได้หมดเลยนะครับเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับพี่ๆดู ไม่เคยแกะนะครับเดิมโรงงานจะมีก็แค่สิ่งสกปรกนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับบางโคลนอะไรทุกอย่างเนี่ยสวยงามมากนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับผม ต้องแจ้งก่อนนะครับนี่กระจกเดิมแท้นะจาก Toyota นะนี่มีโลโก้ Toyota แบบนี้เลยกระจกเดิมแท้นะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคันนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของกระจกหูช้างนะครับเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว แบบนี้เลยกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับหล่อๆกันศาสตร์เดิมแท้จาก Toyota Yaris นะครับมีให้ สัญญาณการขโมยนะครับ Toyota Auto Alarm นะครับสัญลักษณ์นะครับมีให้นะครับตรงฝาประตูด้านข้างเนี่ย เดิมแท้ Toyota เลยนะครับ ทั้ง4บานนะครับหน้าหลังนี่บานเล็กก็ Toyota นะ ภายในนี่ครับผม ก็จะเป็นโทนดำ รถโทนดำหมดเลยนะครับสำหรับยาริสนะที่ใครที่ชอบรถภายในโทนดำนะ ยาริสเนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าดำหมดเลยนะครับผมนี่ ด้านล่างนะครับผมโอ้โหสวยงามนะครับมีปิกาจูด้วยนะครับมีโปเกมอนด้วยนะนี่ด้านล่างสวยๆแบบนี้อันนี้เป็นของแต่งจากคนเก่านะครับผมที่แต่งมาให้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะฝาประตูเดิมแท้นะครับผมเป็นสีดำแบบนี้เลย ที่พักแขนที่วางแขนนะครับผมเดินด้ายดำเป็นหนังนะครับหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นสีเงินตัดกับตัวฝาประตูที่เป็นสีดำแบบนี้เลยน็อตเสา A ไม่เคยขยับขันไขนะครับไม่มีร่องรอยของการไขน็อตออกเลยสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กเดิมโรงงานเสา A อยู่ครบชัดเจนนะครับด้านล่างมีลำโพงมาให้แน่นๆบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยคมสวยพี่ดูนะครับ จุดปะทะของรถนะเรียกได้ว่าคมสวยมากนะครับจะมีก็แต่นะครับคราบสกปรกเล็กน้อยนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะ จุดยึดจุดต่อนะครับน็อตเสา B นะครับสีเดียวกับตัวโครงสร้างตัวบอดี้นะครับผมนี่แบบนี้เลย น็อตเสา B นะสีเดียวกันกับตัวโครงสร้างตัวบอดี้รถนะครับ กลอนประตูนะครับแน่นๆแบบนี้แล้วก็แผ่นเพจเนี่ยสำคัญเลยนะครับแผ่นเพจเลขเครื่องนะครับเลขโครงนะครับต้องเช็คกับเล่มเราต้องตรงกันนะตัวนี้ตัวสปอร์ตนะแผ่นเพจจะอยู่ด้านนี้นี่ครับผมยาริสทุกตัวเลยแผ่นเพจจะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับพี่ๆดูนะตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยเรียงกันสวยเลย นะครับเดิมแท้ต้องแบบนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับเสียเงินเป็นแสนแล้วต้องควรดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับแต่เพื่อความมั่นใจของพี่ๆนะครับผม ยอมได้เลยนะครับนี่ เสียเวลาดูนิดนึงนะครับแต่ได้แลกกับความชัวร์ไปนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะเหมือนว่าพี่ๆนะครับเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับพวกนี้ต้องดูนะเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยประตูเนี่ย ต้องดูนะครับอันเนี้ยข้างเนี้ยใสๆเลยไม่มีการชนมาเลย นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยกลมสวยมากนะครับ ไม่ใช่เอาตะเกียบจิ้มนะครับอันนี้เป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่เอาตะเกียบจิ้มนะ ด้านในนี่ครับผมได้เป็นเบาะจิงโจ้คู่หลังมาให้แล้ว2เบาะนะครับนี่ด้านในนะแบบนี้เลย ลำโพงนะครับเพดานดำนะครับมีไฟส่องสว่างให้1จุด เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีน้ำเงินมาแบบนี้นะครับเบาะหนังตึงๆนะครับไม่มีหย่อน รับรองคาร์ซีทนี่ครับเข็มขัดนิรภัยแอร์แบ็กด้านหลังมีให้นะครับ นี่ด้านหลังนี้ คมสวยเลยจุดปะทะของรถนี่ครับผม เรียกได้ว่าไม่มีการชนการเฉี่ยวการขูดแต่อย่างใดนะครับผมที่นี่คัดแต่รถสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับผมล้อด้านหลังเนี่ยได้เป็นดัมเบรกนะครับด้านหลังนะได้เป็นระบบดัมเบรกนะแม็กนะครับไม่มีการถลอกปอกเปิกใดๆเลยขูดฟุตบาทไม่มีแน่นอนซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยพี่ๆดูนะ คมสวยเลย นะครับ รอยต่อนะครับ แนบสนิทแบบนี้ รอยต่อต้องแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ กันชนทุกอย่างเอยเสาอากาศเอยเดิมแท้หมดเนี่ยครับ ไฟด้านหลัง เป็นไฟ LED นะครับผมด้านหลังนะเป็นไฟลาย guiding นะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ นี่แบบนี้เลย ไฟไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่มีเข้าแน่นอน ด้านหลังเนี่ยมีโลโก้ยาริสนะแล้วก็ไล่ฝ้ามีให้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าด้านหลัง กล้องถอยมีให้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยของเดิมนะจากโตโยต้านะที่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ปรับพับได้ด้วยเนี่ย รับรองนะครับผมมีถาดเขียนว่ายาริสอยู่นะครับถาดรอง1ชั้นนะด้านล่างก็จะเป็นชุดปะชุดซ่อมนะ เนี่ย จะไม่มียางอะไหล่นะสำหรับ Toyota Yaris นะครับจะเป็นชุดปะชุดซ่อมแทนนะครับชุดปะชุดซ่อมก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับ จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะสำหรับยาริสนะครับผมผ้าสักหลาดเนี่ยตึงๆนะครับแล้วก็ไฟด้านในเนี่ยส่องสว่างแน่นอน อันนี้สามารถถอดออกได้นะแต่ตอนนี้มันเป็นตัว เหมือนเก็บวางของปิดของนะครับฝาปิดนะครับผม ท้ายนะครับผมไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับไฟต้องเดิมแท้ไทยโคยโตะลวดลายตะเข็บเม็ดอาร์ครางน้ำเนี่ยสวยงามนะครับพี่ๆดูตะเข็บเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ ร่องรอยของรางน้ำนะครับฝาท้ายเดิมโช้คอัพเดิมนะครับ จุดยึดน็อตนะครับสีเดียวกับตัวฝาท้ายไม่เคยขยับขันไขเลย นะเนี่ยแบบนี้เลยน็อตสีเดียวกันนะครับไม่เคยขยับขันไข เม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับผมเบ้าโช้คนะครับโช้คไม่เคยแกะไม่เคยเกามานะครับไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะครับ ด้านหลังก็ฝาท้ายเดิม ไฟก็ไฟเดิมไทยโคยโตะแบบนี้เลย นะ อุ้ยขออภัยด้วยนะครับผมลั่นไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมนะครับผมพาไปดูนะครับมีส่วนไหนบ้างที่ต้องดูนะครับคิ้วสันเหลี่ยมเนี่ยดูให้รอบคันเลยนะครับ รอยต่อรถต้องแนบสนิทไฟเดิมแท้นะครับไม่มีลอกล่อนไม่มีแตกร้าว แม็กนะครับเดิมแท้หมด ฝั่งนี้นะตะเข็บเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะ เรียกได้ว่าสวยงาม ไม่ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ครับไม่มีการชนเฉี่ยวมาแต่อย่างใดเลย นะครับ บอกให้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับราคา 429,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับได้ยาริส 1.2 Sport ไปขับเลยนะครับหล่อๆใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจัดการส่วนลดพิเศษอะไรอ่ะเดี๋ยวผมมีให้อยู่แล้วนะครับผมภายในนะครับผม ฝาประตูก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยเหมือนกันเลยกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับล็อกรถล็อกกระจกนะครับปรับหูช้างนะครับอยู่ด้านนี้แล้วบันไดน็อตเสาเอนะครับไม่เคยบิดเบี้ยวนะครับแบบนี้เลย นี่ดูได้นะครับผมบันไดทุกอย่างแถมปิกาจูไปด้วย1ตัวนะครับผมนี่นะติ๊กเกอร์เดิมแท้โรงงานเลยนะครับผมเดิมแท้เลยนะครับ เบ้าโช้คก็เบ้ากรประตูติ๊กเกอร์มกนะครับเดิมแท้ แบบนี้นะครับผม นี่นะน็อตเดิมอันนี้ยังไม่ได้ทำสปาขัดสีนะครับผมเนี่ย อ่ะขออภัยด้วยเมื่อกี้นะครับเน็ตหลุดนิดนึง นี่ครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คสวย คมงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นไปได้ควรจะดูทุกจุดนะตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ย นะครับหรือว่า ดูแค่ร่องรอยตรงขอบตรงนี้ก็พอครับไม่ต้องถึงกับตะเข็บเม็ดอาร์คหรอกไม่ต้องแกะบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสื่อมสภาพเนาะถ้าแกะออกมาดูบ่อยๆนะ เนี่ยดูจากโครงดูจากการเว้าด้านนี้ก็ได้นะครับผมชนมาก็รู้แล้วนะครับว่าผมว่าเป็นยังไงเบาะนะปรับ manual นะครับเบาะทรงสปอร์ตนะครับเบาะหนังเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับด้านในตัวรถเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในตัวนั่งนะครับ มีระบบ A off นะครับการลื่นการถลายนะครับมีให้นะด้านนี้นะไฟส่องสว่างนะครับกุญแจเป็นแบบขันเสียบนะตัวนี้นะ นี่ชึ่งเดียวติดเลยนะครับขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ ภายในนะครับจะได้พวงมาลัยแบบ multifunction เนี่ยครับผมมีเรื่องของวางสายรับสายมีเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมานะครับเดินด้ายสีน้ำเงินมานะครับผม แบบนี้เลยนะ สวยๆงามๆนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์มาตรวัดเรืองแสงเนี่ยเรียกได้ว่าส่องสว่างสดใสเลยเลขไมล์เพียงแค่ 38,106 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ วันนี้นะถ้าใครจองกับผมวันนี้นะแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับเอาไปเลยฟรีๆนะเดี๋ยวผมเติมให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าออกไปแล้วจะไม่มีน้ำมันเติมน้ำมันจะมีหรือเปล่านะครับจะไปเติมปั๊มไหนดีเดี๋ยวผมเติมให้เลยนะครับแอร์แบ็กเนี่ยได้มา 6.6 ตำแหน่งแล้วนะครับ เนี่ยแอร์แบ็กคุ้มๆนี่ครับออปชั่นการทำงานกับราคาที่ย่อมเยาวนี่ครับผมกับค่าย Toyota Yaris นะครับผมใครที่ ชอบเรื่องความปลอดภัยนะครับอุปกรณ์ครบครันนะครับต้อง Yaris เลยนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับเป็น touch screen หน้าจอ touch screen แบบดิจิตอลนะ มีวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ USB iPod นะครับโทรศัพท์ Smart Device Link นะครับผม Apple CarPlay Android Auto เชื่อมได้หมดเลยนะครับ สั่งการด้วยเสียงก็สั่งได้นะครับเป็นหน้าจอเดิมจาก Toyota คอนโซลตรงกลางเนี่ย เรียกว่าตกแต่งมาสวยมากนะครับเป็นสีดำ แบบนี้เลยแอร์เป็นแบบออโต้นะครับหน้าจอดูดิจิตอลนะครับบอกสีชัดเจนแบบนี้เลย คอนโซลตรงกลางเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำให้2จุดเกียร์ CVT อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเข้ากล้องถอยให้ดูนี่กล้องถอยนะครับมีให้นะ กล้องถอยเส้นบอกระยะชัดเจนมีให้หมดนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ แบบนี้เลย นะกล้องถอยเนี่ยครบหมดแล้ว เบรกมือนะครับเป็นแบบเบรกมือแบบ manual นะ ใช้งานได้ดีเลยนะแล้วก็ช่องชาร์จไฟแบบ outlet charge นะครับที่วางแขนนะครับไม่ได้หุ้มหนังมานะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะที่วางแขนเนี่ยนะครับเอกสารทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดแล้วนะครับผมเล่มทะเบียนเอ่ยคู่มือการใช้เอ่ยนะครับอยู่ครบหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยอยู่ครบหมดเลยแอร์แบ็ก7ใบด้านหลังนะกว้างใหญ่แบบนี้ไฟติดครบทุกดวง นะครับ นี่แบบนี้เลยภายในดำนะใครที่ชอบรถภายในสีดำนะบอกได้เลยต้องมาจัดแล้วนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพพาไปดูภายในนอกรถหน้าห้องเครื่องสักนิดนึงนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวตามไปดูกันเลย มานะครับที่หน้าห้องเครื่องของเขานะบอกได้เลยว่าห้องเครื่องเนี่ย ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะรถสภาพแรกเข้านะพี่ๆดูห้องเครื่องโคตรแห้งนะครับแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มห้องเครื่องใสๆแบบนี้เครื่องยนต์เสียงปกติเลยนะครับฝาเครื่องพี่ๆดูนะครับตามประเก็นนะฝาเครื่องนะไม่มีรอยน้ำมันหยดรั่วเลย นะครับมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบแท้ทุกจุดแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่หมด นะครับทุกจุด ของเหลวเนี่ยเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับของเหลวพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะได้ น้ำยาหล่อเย็นน้ำยาเกียร์นะครับ coolant เดิมไหมนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเพื่อความสบายใจของพี่นะครับแล้วก็เบรก ABS อะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะ เบ้าโช้คนะครับผม รอย spot นะครับชัดเจนแบบนี้นะครับ ปั๊ม R1 นะของยาริสนะ โช้คไม่เคยขยับขันไขโช้คเดิมแท้จากโตโยต้านะครับ คานปีกนกนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับขออภัยด้วยนะครับฝั่งคนขับนะ เรียกได้ว่าตรงสวยเลยพี่ๆดูนะครับ ไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะ ไฟเดิมแท้ต้องไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับเครื่องยนต์ VVTiE นะครับผมคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ตอบโจทย์เลยสำหรับพี่ๆที่ชอบรถอึดถึกทนนะเพราะว่ายาริสเนี่ยก็ เป็น ยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะสำหรับยุคสมัยนี้นะสติ๊กเกอร์นะครับผมสติ๊กเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบชัดเจนนะครับ เนี่ยปีกนกทุกอย่างต่างๆนะครับคมสวยเลยเบ้าโช้ค ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวทำความสะอาดให้ขี่ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับจากโตโยต้านะครับขออภัยด้วยนะ แผ่นกระจายความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับไม่หย่อนไม่คล้อยเลยนะสติ๊กเกอร์เดิมรูระบายอากาศเดิมซีลยางใช้งานได้ปกตินะครับเล็บจิกไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์เดิมแท้เลยนะครับ แล้วที่สังเกตจุดสังเกตสำคัญนะครับสำหรับรถยนต์มือสองฝากระโปรงของโตโยต้านะจะมีปั๊มคำว่าโตโยต้าอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ต้องมีปั๊มโตโยต้าเท่านั้นนะครับ นี่แบบนี้เลยห้องเครื่องก็เงียบๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะหรืออยากได้รุ่นนี้ไว้ใช้งานเป็นรถคันแรกนะครับผมแนะนำเลยเจ้าคันนี้ Yaris 1.2 Sport นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับใครหาอยู่โทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ 0648436587 นะครับผมเบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้ใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์เข้ามานะครับใครอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอีกนะครับผมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะแล้ววันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ